สิงโตพัดแดงกล้วยไม้ตระกูลสิงโตหนึ่งชุดสามกำเพียงสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าเก้าสี่หนึ่งแปดเก้าแปดแปดครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมพามาชมกล้วยไม้ป่าในตระกูลสิงโตนะครับผม สิงโตพัดแดงนะครับผม สิงโตพัดแดงดอกสวยอลังการมากครับผม ดอกสวยอลังการมากนะครับ สิงโตพัดแดงถือเป็นกล้วยไม้ป่าชนิดในตระกูลสิงโตที่หายากมากนะครับผมเป็นจักรพรรดิของสิงโตนะครับผมเราขายนะครับผมแบบนี้เลยหนึ่งชุดสามกรัม หนึ่งชุดสามกรัมแบบนี้เลยหนึ่งกรัมได้เป็นสิบต้นนะครับผมตรงนี้เลยขายไปปล่อยไปให้ถูกๆแบ่งกันถูกๆเลยชุดหนึ่งแบบนี้สามกรัมเพียงสามร้อยห้าสิบบาท เพียงสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเอาไปปลูกติดขอนไม้นะครับผมวัสดุปลูกนะครับผมเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือมัดติดกับต้นไม้ก็ได้นะครับผมเขาชอบร่มรำไรนะสิงโตพัดแดงนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมหนึ่งชุดสามกรัมแบบนี้เลยได้เยอะๆเลยนะครับผมแบ่งกันไปปลูกเพียงชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับท่านใดที่สนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งงานไม้มาสดสวยนะครับผมสิงโตแดงหนึ่งชุดสามสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสามชุดเพียง หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมสามชุดเพียง หนึ่งพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจตระกูลสิงโตจักรพรรดิแห่งสิงโตนะครับผมสิงโตพัดแดงโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดครับสวัสดีครับ